ทำให้มันดีก่อน ทำให้มันจบคิดไปทีละเรื่อง หลายคนก็ เคยเปลี่ยนบอแบบว่าตื่นขึ้นมาแล้วมือมือเนี่ยมันมียังที่เฮาสิต้องเห็นหลายๆอย่างเลยพร้อมๆกัน อ่าเฮากับบางบางครั้งคือมันก็กลายเป็นความเครียดแบบว่า มันมีสิเรื่องเรียนก่อนสินะ ก็ต้องมากำหนดพี่จะกำหนดให้ตัวเองเลยว่าในขณะที่พี่ทำสิ่งนี้อยู่พี่จะไม่คิดเรื่องนั้นเลย ถ้าจังสั้นมันก็สิบ่แล้วบ่เกิดผล เหมือนแผนกตัดชุด ทีมนี้ก็ท่านแล้วอยู่ ไปดึงเอาทีมอื่นมาเห็นแล้วทีมนี้งานก็ท่านได้จบนี่แล้วก็ออกมากองไว้ก่อนไปไปเห็นทีมอื่น ทีมอื่นก็ท่านได้แล้วก็มากองไว้ก่อนบัดนี้ฮอดมือเปิดวงบ่แล้วจักทีมมันเคยมีมาแล้ว อันนี้พี่เคย แบ่งปันแบบว่าอยากให้เรารู้ตัว กำหนดจิตใจตัวเองให้อยู่กับสิ่งที่ทำในในปัจจุบันแล้วทำไปทีละเรื่อง อย่างตอนนี้เราเต้นเขาก็รู้ว่าพื้นฐานของการสอบนะครับเวลาที่ครูถ่ายทอดให้ ถามว่ามีสมาธิใจเขาอยู่กับ การเต้นการซ้อมอย่างนี้เข้ากับสีบอ เข้ากับสีบอเข้ากับสีจำได้ง่ายแล้วก็ทำออกมาได้ดีนะ โมเมนคิดแต่ว่าเมื่อแรกที่สิไปเดททั้งไหนโน้ยยังเสียทั้งทั้งที่ซ้อมเต้นอยู่ในใจมันไปพักผ่อนแล้ว นะเออพอเวลาเต้นเขาก็จะไปคิดเรื่องที่เขาสิไปเดทไปอย่าง นะ มีการผิดกันเกิดขึ้นแล้ว มีการทะเลาะกันเกิดขึ้นหรือยัง เหมือนที่พี่เล่าใช่ไหมว่า เรามาอยู่เพื่อทำงานมาอยู่เพื่อเหตุงานเขาโฟกัสงานโฟกัสสิ่ง แล้วถ้าเราจะเรื่องนั้นก็คืองานคือเงินที่เขาสิได้รับเราต้องทำตัวให้อยู่ได้ไปอยู่ที่ไหน เราต้องยืนยันยืนหยัดจนกว่ามันจะสำเร็จบ่แม่นว่าไปเราจะมีความรู้สึกว่าผิดผู้นั้นก็บ่อยากอยู่ผิดกับผู้นี้ก็บ่อยากอยู่อันนี้คนที่จะเสียผลประโยชน์นั่นคือตัวเราเองเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันคือการทำงานแต่ตอนนี้คือเราตัดสินใจมาอยู่ที่นี่แล้วเราต้อง อยู่ให้มันได้กับงานตรงนี้ เงินอยู่ข้างหน้าเขาต้องอยู่ต่อให้ได้อย่าคิดว่าสิต้องไปไปใส่ย้อนคนอื่นไหมล่ะ ไม่ได้ ครับนอกจากการทำงานพักเด้ออยากพักแต่ว่าสมัยตะกี้คือกันอยู่วงหมอลำมันมีเพราะไม่ไม่ใช่แค่วงการหมอลำทุกทุก อย่างเวลาไปเฮ็ดงานที่มีคนบ้านภาษาเสียงไปก็ไม่ได้ดีทุกวัน มันบ่ได้ดีทุกมื้อหรอกบางมื้อเขาก็ขินหูขินตาเขาก็อารมณ์เขาก็ไม่เหมือนกันแต่ว่า คันเขาคิดว่ามันบ่โอเคเขาก็ถอยออกมาก่อนนะครับแล้วก็ไม่ต้องอายที่จะ กระชับมิตรหรือพูดคุยกันใหม่เพราะว่าอันนี้คือเรามาอยู่หัวใจเราคือมาทำงานไม่ได้คิดว่าต้องเอาชีวิตมาขึ้นอยู่กับคนอื่น บ่ได้เอา ชีวิตเข้ามาต้องมาให้คนอื่นยังมีบทบาทมีอิทธิพลกับความรู้สึกกับจิตใจของเรา เราต้องหนักแน่นนะ ว่ามัน มันบ่ได้ ดีหรือบ่ได้ถือใจบางครั้งเราเองเราก็ยังทะเลาะกับตัวเองเลยบางครั้งใช่ไหมแมงโก้ เราเองเราก็ยังทะเลาะกับตัวเองแต่ว่าแต่วันแต่ละวันอารมณ์หรือสิ่งที่เจอมันไม่เหมือนกันแต่เรา ต้องทำให้เราอยู่ให้ได้อยู่ให้ ไปถึงเป้าหมายที่เราวางไว้ที่บอกว่าทุกคนมา เป้าหมายนะว่าปีนี้อย่างน้อยก็ต้องดีกว่าปีที่แล้วเราอยากได้อะไรเราอยากทำอะไรบ้าง นะครับอยู่นี่ก็มีตัวอย่างหลายคนนะ วงเฮาที่เขามาหาเงินเราก็ได้ที่จะเป็นแดนเซอร์นี่แหละอย่างเช่นพี่อ่าพี่แจ็คนรินทร์มากกว่านี่เออพี่แจ็คนรินทร์ก็ เป็นคนเดียวในหมู่บ้านนี้แล้วก็เป็นลูกหลาน จากที่ น้องแจ็คมาจากปีเราเนี่ย กับคุณภาพหรือการทำงานนะมันเลือกได้หมดแหละครับคนคนหนึ่งที่คิดว่าจะไปอยู่ไหนจะทำอะไร แต่อยู่นี่มันมีงานอยู่แล้ว นะฮะเราก็เห็นพัฒนาตัวเราจนได้จากเต้นแถวหลังจนมาอยู่แถวหน้า แต่ละปีเราเห็นเนี่ยคือน้ำพักน้ำแรงจากการเป็นหมอลำ จากการเป็นแดนเซอร์ปีนึงเนี่ยเพิ่นสามารถเก็บเงินแบบปลดหนี้ปลดสินให้พ่อให้แม่ได้เลย นะครับจนตอนนี้ก็ไม่ได้มีหนี้มีสินแล้วก็จะต่อเติมบ้านตรงนี้ปีนี้ก็จะทำรั้วอันนี้เป็นเงินถ้าคิดประเมินเบิ่งแล้วเขาได้เงินปีละเกือบล้านนะ เฉพาะมาเฮ็ดใส่ครอบครัวนี่คือบ่ได้ร่วมกับการใช้ชีวิตอยู่แบบกินแบบไม่ได้อดนะพ่อแม่บ่ได้อด ก็